สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ใหม่นะครับ ด้านหลังภูเขา ที่เป็นธรรมชาติ ที่สุดนะครับ มีป่าเขามากับเด็กๆวันนี้ทั้งหมด
อะดิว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 ตาลาดิวดิวดิว
4คนนะครับ เหตุผลที่เรามาวันนี้ก็คือเราจะมาดูอะไรมาหาอะไร
ปากกา
ปลากัดใช่ปลากัดธรรมชาติปลากัดธรรมชาตินู่นพี่ก้าว
ได้ไปกัดสายกัดอ่ะ
อะไรนะ
ได้ไปกัดสายกัด
ก็ดีเลยนะ
ไหน
นู่นพี่ก้าว
สายโชว์
คนนำเลยพี่ก้าวรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนเห็นบอกว่ามันจะอยู่ตาม มะพร้าว กะลามะพร้าวเก่าอะ
เวลาอยู่ที่สนาม
แต่เดี๋ยวลองหาดูก่อนอาจจะเจอถ้าเจอนะก็คือเป็นเรื่องโชคดีเลย นู่นบรรยากาศตอนเย็นตอนนี้5 โมงกว่าๆละ
เงินตัวนั้น
มันจะร่มรื่นมากเลยแถวนี้จะเป็นทุ่งนา มองเห็นภูเขาอยู่ไกลๆ นู่นเลย ต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ตัวนี้ใหญ่มากเลยนะว่าเป็นถ้ามาเห็นต้นจริง แล้วก็ป่ารกร้างเดี๋ยวก่อนเดินไม่รอกันเลย เดินเข้าไปได้ใช่ไหมอ่ะไปเข้าไป
เดี๋ยวผม
ระวังกันด้วยนะเด็กๆ
มาแล้วครับโอ้โหมาลุยป่า
เดี๋ยวก่อนมันคือสวนใครเราจะไปสอยมั่วไม่ได้นะเราจะโดนเขาสอยเอานะ
สวนเจ้าที่
เราไปสอยมั่วเราจะโดนเขาสอยเอานะ
คุณมีน้ำเขาสอยหน้าหนูสอยกลับอ่ะ
ไหนไหนไหน ไม่ได้
คุณไม่ดู
ไม่เราจะเจอจากตรงไหนเราจะเจอจากในมะพร้าวเหรอในกะลามะพร้าวใช่ไหม
ต้องไปตรงน้ำ นี่นะครับนี่นะครับพี่เก้าใช่
ปกติคือเราจะเจอจากในกะลามะพร้าว
แต่น้ำมันแห้งหมดแล้ว
โอ้นี่ไงบ่อน้ำตรงนี้คือเอาเบ็ดมาตกนี่คือแบบเขาด่าได้เลยนะเนี่ย <laughs> มันคือปลาที่เขาเลี้ยงไว้ไง
ได้เลย ปลาเขาชื่อจูดี้นะพ่อ
มีน้ำเหรอ อุ้ยน้ำไหลออกมาด้วย
จูดี้
อุ้ยเขย่าน้ำไหลออกมา
จูดี้
เมื่อกี้
จูดี้พ่อถ้าเขานะคะบอกว่าปลาผมชื่อจูดี้อ่ะ
อยาก นี่ผีเสื้อนะครับร่มรื่นจริงๆเลย
จูดี้จูดี้
จูดี้ก็ไม่เป็นไรก็ว่าจูดี้ก็จูดี้
แล้วเราก็ต้องถามว่าปลาคุณแต่งตัวแบบไหน
อันนี้คือป่ามะพร้าว
น้ำเหรอ กัด
ป่ามะพร้าวเฮ้ยพี่ก้าวกินเหรอ
อร่อยว่ะ ไม่กล้ากินเลย
จริงว่ะ <laughs> มันก็อร่อยแหละมันก็คือมะพร้าวนั่นแหละ
ไม่เห็นมีเลยทุกคน
ไม่รู้เพราะคุณไม่รู้เด็กๆบอกว่ามีไม่ใช่เหรอต้องถามพี่ก้าวเลยพี่ก้าวบอกมีอ่ะ
นั่
เฮ้ยปลาขึ้นปลาขึ้น
น ปลาขึ้น
โอ้เดี๋ยวก่อนนะบ้านเขาอยู่ตรงนั้นนะเขาจะได้ยินว่าเรามาบุกรุกเขานั่นน่ะ
อันนี้ไม่ใช่ สวนของ
ไม่ใช่ของเขาเหรอเอาเหรอ <laughs> โอเค
ต้องไปตรงน้ำ
อ่ะไป
ไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเพื่อที่
รู้สึกว่ายุงตัวเท่าช้างเลยเนี่ย
หัวโตเริ่มเทิม
ตุงมันตัวใหญ่มาก
ไประวังหนักนี่จะได้ไหมนะประกาศอ่ะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าว่าจะหิ้ว
นู่นต้องถามนู่นเลยต้องถามนายพรานปลากัดอ่ะ นายพรานปลากัดเสื้อเหลืองนู่นน่ะนายพรานปลากัด
เฮ้ย รองเท้าผี
เฮ้ย <laughs> เอาขึ้นมาทำไมอ่ะ
กดเข้า
ต้องถามนายพราน
นายปลานะครับนาย โอ้เจ้า
เอา <laughs> เรียบร้อย ระวังด้วยเดินระวังกัน
พ่อหนูอยากเอาโทรศัพท์เก็บอะ พ่อหนูอยากเอาโทรศัพท์เก็บ
อ่ะ
หรือว่าหนูไปดีกว่าจะไปกับพ่อ
อย่าลืมล็อกด้วย โหเด็กๆเหยียบโคลนอย่าเหยียบโคลนเยอะนะถ้าเหยียบก็ขึ้นมาก็ต้องมาถูเท้ากับหญ้านะ เอไอมานี่ละ
ว้าวดูน่ะ
มันอาจจะอยู่ในขวดใช่ไหม
วันนี้ไม่มี
มันอาจจะแอบอยู่ในขวด
ระวังระวังขวดระวังอันนี้ตก เป็นปลาสายพันธุ์ใหญ่นะคะ คืออะไร ไม่ดักกลาขึ้นมาเฮ้ยกูถอดรองเท้าดีกว่า เฮ้ย
โอ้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 ระวังกันด้วย
เฮ้ยใครปลา
อย่าปาอย่าปาโดนน้ำเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นใส่
ปลาเล่นๆปลาอะไรล่ะ น้ำไหล
แล้วคุณ
เดี๋ยวผมไปล้างเท้า
จะลงเหรอพี่ก้าวจะลงเหรอ
หนูด้วย
อันนี้กุ้งหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
ระวังจมนะระวังมันลึกนิดหน่อยลึกตรงไหนวะ
เฮ้ย
ไอ้ตังเร็วๆดิเหี้ย พ่อถ่ายวิว ดูวิว มาดูวิวสิพ่อ พ่อมาดูวิว
แป๊บหนึ่ง
อุ้ยรถมาชนหมา ไอ้ตังกูขึ้นไม่ได้โดนดูดเนี่ย ขึ้นไม่ได้เลยไม่ได้เลย
อ้าว จริงมั้ยน่ะ
แล้วคุณดูโดนดูดดิมันจะไม่ได้เอ้ย
โคลนดูด โคลนดูดพลังโคลนดูดนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ เอาดีๆนะเอาดีๆนะ
ระวังตกกันด้วย
นั่นไงเห็นไหมมันก็จะลงไปอีกข้างหนึ่งเห็นไหม
โอ้ตายตาย
อุ้ยหมาเห่าแล้วนะ
โอ้มันวิ่งมาแล้ว
เราต้องรีบไปไหม
มันวิ่งมาพ่อ
จริงมั้ยน่ะ
น่ะ
อ้าวมันก็จัดการเราได้ดิถ้าหมาวิ่งมา
ไอ้ตังมึงอย่าปลอดภัย
อีตอนนี้เราถูกเจ้าถิ่นเห่าไล่แล้วน่ะ เนี่ยเจ้าถิ่นเห่าไล่แล้ว เพราะว่าเรามา
ไม่ได้เห่าแล้วมันเดิน
บุกรุก อาปาไปเด็กๆ
แล้วผมพี่กันเดี๋ยวแล้วก็คุณมาด้วยกันเนี่ยแหละ ไม่ต้องกลัวมันไม่มา
ไม่มาแล้วไม่มาแล้วอายเงียบแล้ว
มัน แค่เดินเล่น
เงียบแล้ว
อยู่ด้วยกันเลยไม่ต้องกลัว ปลอดภัยแล้ว กลัวหมา
หลบรถด้วยนะหลบรถมาด้วยนะหลบรถมาด้วยนะ
อะไรครับ อะไรครับ กับข้านะครับโอ้ยป่าดุป่าดุป่าดุเฮ้ย เนี่ย อ้าว พี่ก้าวเมื่อกี้รถคุณแหม่ม
เห่าอีกแล้วเห่าอีกแล้ว
รถคุณแหม่มเหรอ เออ ตัวยิงเขามานี่เขาเรียกแล้ว นั่นเขาเรียกแล้ว
อ่ะไปไป
เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมมันวิ่งไปแล้วน่ะ เห็นไหม
อืม
บอดี้เลยไปนู่นเลยกลับบ้านไปเลยนะจ๋า บอดี้
เขาเรียกหมาเขากลับละ
ใช่เพราะว่าเขาเห็นเด็กๆอยู่ไงกลัวมันจะเป็นอันตรายกับเด็กใช่ไหม
ใช่ อือฮึ
โอ้นี่นะครับนี่นะคนที่กลัวมองอย่างเดียว
อ่ะ <laughs> อายกลัวหมาเหรอ หืม
แม่หนูกลัวหมาเพราะหนูเคยโดนหมาไล่ขับมาก่อน
<laughs> โอเค
แล้วก็เคยโดนหมากัดด้วยเหมือน
อือฮึ
ตรงนี้เลย
หนูเลยหนูก็เคย
ใช่ ยังเป็นแผลมีแผลเป็นอยู่เลยเห็นไหม
หนูก็
แต่มันแค่ช้ำเฉยๆ
อือฮึ
นะครับผมก็
แม่บอ
โดน
เคย
กว่า
ตรงไหน
ตะกบหลังครับนี่ครับ
โดนตะปบหลังมาโอเค
ไหนอ่ะ
แต่ไม่มีรอยแล้วเจ้าเสือไงอาย
มันหาย ไอเสือใช่เสือเหมือนกัน
เสือไง ใช่เสือนั่นแหละมันจัดการเด็กทุกคนในแถวนั้นหมด
น่ะตอนนั้นน่ะหนูกำลังเดินไปให้ขนมปังมันจะบ้ามันก็ขึ้นกระโดดงับ
นั่นแหละ
จมูกเลย
อือฮึใช่
คือแบบหนอนเต็มจมูกเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อนนี้ไปดู
แต่ไม่ตายนะ
เสร็จหรือยัง
เออ เรายังมี
ไปกันได้ยัง
สุดยอดจริงๆเลย
พอแล้วมั้ง ไปไปไป
เคยจมน้ำแล้วหนึ่งรอบเหลืออีกสองครั้ง ก็ดีอยู่นะตอนที่ ไอ้ก็พูดได้เก่ง
อือหือ
เค ยหายใจไม่ออกติดขัด
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องไปหาน้ำล้างตรงไหนที่มีน้ำล้างมีรถมานะ
เหลืออีกหนึ่งรอบ เหลืออีกหนึ่งครั้งรอพี่ก้าวดิพี่ก็เหลืออีกหนึ่งครั้งแล้วนะมึงอะไรไม่น่าอาย
เปื้อนหมดแล้วน่ะ ก็ใช่ไง แล้วตัวเองอะตัวเองก็เปื้อนเหมือนกันนั่นแหละข้าวตังอะ
ผมหมดแล้วก็คุณ ผมหมดแล้วเด็กอ่ะใครวะ
อุ้ย
มีเสียง
ปะเด็ก แล้วกูลืมล้างมือไอ
อะไร
อ่ะหลบรถก่อนชิดซ้ายหลบ
ซ้ายครับ ชิดซ้ายครับชิดซ้ายนี่ไงคนนี้ไง
หลบรถหลบรถ
รถกระบะ
ไป
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เป็นไร
นี่เด็กๆแอบเห็นข้างบนมีสิ่งก่อสร้างที่ยังสร้างไม่เสร็จเขาคืออะไรนะ เจดีย์วัดเจดีย์วัดเก่า เจดีย์วัดเก่าน่าจะใช่แหละ นี่คือเจดีย์วัดเก่าที่อยู่บนภูเขาสูง
พ่อเชื่อป้าหนูเคยไป
เหมาะกับการที่เราจะไป
ห้องน้ำล้างแล้วหนูบอกกับเพื่อนว่า
ล่าท้า ตอนกลางคืน
ถ้ามีจริงขอให้มินใต้เพื่อนหนูหัวแตกเพื่อนหนูก็หัวแตกจริง
คืออะไรอ่ะ
ถ้าหนูไปห้องน้ำอ่ะหนูไปหลังห้องน้ำหนูไปห้องน้ำล้างใช่ป่ะแล้วหนูไปบอกว่าถ้าผีมีจริงขอให้เพื่อนหนูชื่อมินใต้หัวแตกหัวแตกไอเนยทำมันหัวแตก
อือฮึ
รถมา
กลับมาแล้วนะครับ หลังจากพาเด็กๆกลับมาจากไปหาปลากัดมา เพราะว่าไม่ไหว หมาไล่แล้วก็เด็กๆเปื้อนโคลนกันหมดเลย ตอนนี้กลับมาเล่นอันนี้ละ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ก้าวอันเนี้ย
นี่ค่ะคนดังที่ผู้ติดตามน้อยที่สุด
เขาเรียกว่าอะไรนะอันเนี้ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้มันคือของเล่น มันคือของเล่นที่เด็กจำชื่อไม่ได้ไหนขอดูหน่อยขอดูหน้าตาหน่อย มันเป็นแบบว่า
จะมีตัวที่ลอยขึ้นฟ้ากับที่ดีครับ
มีไฟ ใช่มันมียางดีดแล้วก็เป็นลอยขึ้นฟ้ามีปีกเหมือนไอเนี่ยเหมือนใบพัดของโดเรมอนของโดเรมอนใช่ใช่แล้วเราก็ดีดขึ้นฟ้า
แล้วดี
เดี๋ยวรอให้มันค่ำกว่านี้ก่อนแล้วมันจะแสงสวยมากขนาดตอนนี้เปิดไฟแล้วยังสวยเลยดีดู นี่ไง เหมือนพลุเลยอ่ะ รถด้วยนะรถมารถมา
ผมจะพูดมาเล่นอยู่
รถมา
พี่ติ๊กถ่ายปูด้วยนะ พี่บาบา ไป
ไป
เฮ้ย เอ้ย
หนึ่งสองสามไป
ต้อง หาตัวหลาน ไหวไฟมาดิไฟ หนึ่ง สอง สอง ทุกคน ปีกหาข้างนึงก็ยังบินได้
อู
ปี้กหาข้างนึงก็ยังบินได้
ก็ยังเป็นได้อยู่ใช่ไหมโอเค
ไม่มีเล่น
<laughs> เดี๋ยวเราจะยืนเยียงสามคนพร้อมกันแล้วยิงพร้อมกันให้มันเหมือนพลุรอสัญญาณนะเพราะคุณให้สัญญาณนะ
หนูเป็นคนนะ
ง้างดีๆสวยๆอ่ะนับหนึ่งสองสามไป
หนู
โอ้คนละทิศคนละทางเลย <laughs> ไปคนละทิศคนละทางเลย
เพราะคุณต้องให้ผมยิงคนแรกคุณยิงคนสอง
โอเคโอเคงั้นผัดกันก็ได้ เดี๋ยวรอรถไปก่อน
มาผมยิงคนแรก ตามเลยนะคุณได้พี่ยิง
มา
คุณตามกำลังรออยู่
นับหนึ่งสองสามไปพี่ก้าวไป ก้าวยิงคนแรกอ๋อนี่ไงมันจะเป็นพลุแบบขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นใช่ไหมพี่ก้าว
ได้เสียงอะไรแมงแปะเลยอ่ะได้อีกรอบนึงจะเทียบค่อยไง
อาจจะค่อยๆขึ้นไปอะไร
พร้อมนะ แป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยหนูขอเป็นคนออกตรงกลางไงเพื่อให้มันสวยพอหนูออกปุ๊บพี่ก้าวก็ออกตามหนึ่งสอง
มา ใช่มันเหมือนพลุจริงๆด้วยนะ มันเหมือนพลุจริงๆด้วย
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยพ่อก้มลงหนูมองไม่เห็น